นี่คือ Mercedes-Benz EQS 450 SUV รถไฟฟ้าแบบ Full Size ที่รวมทั้งพลัง ความเงียบ และความหรูในระดับที่เหนือกว่าครับ
ภายในสวยระดับพรีเมียม เบาะกว้างทุกแถว นั่งแล้วรู้สึกเหมือน First Class เดินทางไกลก็สบายแบบสุดจริงๆ
เทคโนโลยีจัดเต็มนะครับ ทั้งหน้าจอภายในแบบ Hyperscreen ระบบช่วยขับอัจฉริยะ และช่วงล่างแบบ AIRMATIC ที่ทั้งนิ่งและนุ่มครับ
และตอนนี้มีข้อเสนอพิเศษให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายกว่า
รับส่วนลดทันที 200,000 บาท และถ้าลูกค้าครอบครองรถยนต์หรูอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz BMW Audi หรือแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย รับส่วนลดทันที 500,000 บาท และมากไปกว่านั้นครับ ถ้าลูกค้าเลือกจัดไฟแนนซ์กับ Mercedes-Benz Mobility รับส่วนลดเงินดาวน์ทันที 700,000 บาทครับ หากท่านใดสนใจชมรถคันจริงนะครับ สามารถชมได้ที่งาน Motor Expo 2025 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 นี้ครับ
และหากท่านใดไม่สะดวกไปที่งาน สามารถรับข้อเสนอเดียวกันได้ที่โชว์รูม Benz BKK วิภาวดีได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะครับ